อะตอมมี่ แฟมิลี่
เล่นที่ไหนเอ่ย สวัสดีค่ะอะตอม เล่นน้ำเหรอคะ
เดี๋ยว ได้เยอะ
เล่นน้ำเหรอคะ เล่นน้ำไหนเอ่ย ไหนตอมเล่นน้ำที่ไหนคะ เล่นน้ำที่สระ โอ้โห เล่นน้ำที่สระใช่ไหมคะ
อะตอมมิล่า อะตอมมิล่า
เล่นอยู่ที่อะตอมพูลวิลล่านะคะ
อะตอมพูล่า
เล่นอยู่ที่บ้าน ไหนคะว่ายน้ำให้เพื่อนดูหน่อย ว้าว เรามีน้ำพุด้วยเหรอ มีน้ำพุด้วยเหรอคะ โอ้ เรามีน้ำพุเล่นกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน้ำเต็มก่อนพอน้ำพุปิดก่อนนะลูกนะ
ว้า ว ปิดน้ำพุก่อนเนาะ
เอาน้ำเต็มนี้ก่อนนะ
อันนี้เพิ่งจะเอาน้ำใส่ เพิ่งจะเอาน้ำใส่ไปในอ่างนะคะ นี่เพิ่งเอาน้ำใส่ไปในอ่างนะคะ ก่อนหน้านี้ตอมก็มีอ่างอยู่แล้ว แต่เป็นอ่าง เล็กๆนะคะ อันนี้ ซื้อใหม่ เพราะว่าตอมตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวโตขึ้นก็เลยซื้อใหม่ นี่นะคะ ว้าว เป็นไงคะ เป็นไงคะตอม ก็คือป๊าป๊ากับแม่จะได้ลงไปเล่นกับลูกได้ด้วยนะคะ ก็เลยซื้ออ่างให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึง ชอบไหมคะ อะตอมชอบไหมคะ อะตอมชอบอ่างน้ำไหมเอ่ย ชอบไหม ไม่เอาไม่อมนะคะ อมไม่ได้นะ อมตัวนั้นไม่ได้นะ อุ้ยอ่างน้ำเรามีตัวอะไรด้วยอะคะ เรามีตัวอะไรอยู่ในอ่างน้ำด้วยเอ่ย นี่ตัวอะไรเอ่ย
เต่า
โอ้ไหนเต่าเต่าอยู่ไหนคะ ไหนชี้เต่าสิคะ โอเค อันไหนคือปลาคะ ปลาอยู่ไหนคะ ปลาอยู่ไหนเอ่ย ตัวไหนคะ ตัวไหนปลาเอ่ย ปลาอยู่ไหน ไหนชี้ปลาสิคะ
หอย
อันนี้หอย ไหนคะหอ
หอยโลมา
ย อันนี้ปลาโลมา อันนี้อะไรคะ อันนี้ปู นี่ตัวนี้ปูค่ะ ตัวนี้ปู อันนั้นปะการังใช่ไหมคะ ตัวนั้นปะการัง ตอนชอบไหมคะ ตอนชอบไหมเอ่ย ชอบไหมคะ น้ำ
หอยมันลงมา
ผมชอบเล่นน้ำ ว้าว สนุกไหมคะ สนุกไหม
สนุกไหม สนุกไหมครับ
นี่ตอมเล่นอยู่กับป๊าป๊านะคะ นี่ป๊าป๊านะคะ เป็นสระใหญ่นะคะ ที่ผู้ใหญ่สามารถลงได้ด้วย เดี๋ยวเนี้ยตอมก็จะมาเล่นลูกโป่งให้ดูด้วยนะคะ จะเป็นลูกโป่งใช่ไหมเป็นลูกโป่งน้ำใช่ไหมคะ จะมีลูกโป่งน้ำเดี๋ยวเราลูกโป่งน้ำมาเล่นไหมคะ เอาไหมคะ เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะโอเคไหม ทำมือยังไงคะโอเค โอเค ไฮไฟโอเครอแม่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่เอาลูกโป่งมาให้
ที่ดีที่ดี ที่ดีที่ ธาตุทองสา ธาตุทองตา ธาตุทองตา
นี่มาแล้วลูกโป่งของเรามาแล้วเย้ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำนะคะ ลูกโป่งใช่ไหมคะ ต้องใส่น้ำใช่ไหมคะลองแกะเลยแกะเลยนี่ลูกโป่งแล้วนะ ลองดูนะคะ ตอมทำเป็นใช่ไหมคะ เป็นไหมให้ป๊าป๊าทำค่ะ ให้ป๊าป๊าทำให้นะ นี่ลูกโป่งก็จะใส่น้ำลงไปอย่างนี้นะโอ้พอใส่น้ำแล้วมันก็จะโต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 แล้วมันก็จะ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งให้ใหญ่ๆกัน เดี๋ยว
ให้น้ำมันเต็มเต็มก่อนนะ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
ตอมอย่าเพิ่งดึงนะลูกอย่าเพิ่งดึงนะ เดี๋ยวพอน้ำมันเต็มลูกแล้วมันก็จะหลุดออกมาเองใช่ไหมคะ มันจะหลุดออกมาเองเลยค่ะนี่เห็นไหมหลุดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วตอมลูกโป่งแล้วหลุดแล้ว ลูกโป่งแล้วหลุดออกมาจากพวงมันแล้วอะค่ะ อุ้ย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 เต็มเลยเต็มเลยว้าว โอ้ยหลุดออกหมดแล้วอะนี่ ลูกโป่งที่อยู่ในพวงเมื่อกี้นะคะ พอมาใส่น้ำเต็มหมดแล้วอะมันก็จะหลุดออกมาเลยอะค่ะ แบบนี้เลยนี่นี่โอ้ ว้าว ว้าวชอบไหมคะตามชอบไหม ตามชอบไหมคะ นี่เต็มเลยนะคะลูกโป่งโป่งเต็มเลยนี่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  เราก็เอาลูกโป่งนี้ค่ะมาเล่นในอ่างน้ำของเราได้เลยนะ แล้วส่วน
หน้าเปียกลูกอยู่
ไอ้นี่ของมันนะคะ ก็เอามาเล่นได้นะคะ ฉีดเป็นฝอยๆได้เลยนะคะ เนี่ย เอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะ มันเป็นฝอยๆ นี่ นี่ว้าวสวยมากเลยอะตอม อุ้ยมันเป็นฝอยๆสวยมากเลยอะค่ะ นี่เห็นว่า มีฝอยๆด้วยอะ ว้าว นี่ลูกโป่งเต็มเลยว้าว ไหนค่ะไหนโชว์ลูกโป่งหน่อยค่ะ ว้าว ตอมเขาก็จะบีบเล่นนะคะบีบเล่น เล่นน้ำอยู่ที่บ้านนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เราก็มาเล่นน้ำชิลๆในสระ Pool Villa ของเราเองค่ะสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราเอง นี่ว้าวโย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  เดี๋ยวแม่ถือให้นี่นะคะ เราก็สามารถเล่นเป็นแบบลูกดึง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 แบบนี้ได้นะคะ ดึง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 กระดึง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 แบบนี้ได้ใช่ไหมคะ